จากผลการสำรวจของนิดาโพล สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ ได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่อง ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด พบว่าประชาชนไว้วางใจกองทัพ มาก หกสิบสองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างไว้วางใจ ยี่สิบสามจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ รวมไว้วางใจ แปดสิบหก จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ไว้วางใจรัฐบาลเลย สามสิบเจ็ดจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ไว้วางใจ รัฐบาลน้อยหรือไม่ค่อยไว้วางใจ สามสิบเอ็ด จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ รวมไม่ไว้วางใจ หกสิบเก้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนผลการสำรวจถึงความพึงพอใจ ของประชาชนพบว่า พึงพอใจมาก เกี่ยวกับกองทัพ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างพอใจ ยี่สิบสามจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวม พึงพอใจ แปดสิบห้าจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนความพึงพอใจต่อรัฐบาล พบว่าไม่พอใจเลย สามสิบเจ็ดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ค่อยพอใจ สามสิบจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมความไม่พอใจ หกสิบแปดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากจะวิเคราะห์ ผลการสำรวจของนิดาโพล พบว่าประชาชนพึงพอใจ กองทัพ มากกว่ารัฐบาลสูงมาก ซึ่งเป็นสัญญาณอันตราย ที่ประชาชนคนในชาติ ศรัทธา เชื่อมั่น การทำงานของกองทัพ ในขณะที่ ไม่เชื่อมั่นไม่ให้ความไว้วางใจ รัฐบาล ที่มาจากการ เลือกตั้งของประชาชน ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากการ บริหารประเทศ หรือบริหารความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ของรัฐบาลชุดนี้ ที่ประชาชนเห็นได้ชัดว่าเมื่อเปรียบเทียบ กับการดำเนินนโยบาย ความขัดแย้งชายแดนของไทยกัมพูชา รัฐบาลกัมพูชา ของสมเด็จ ฮุนเซน ที่สนับสนุนรัฐบาลของพลเอกฮุนมาเน็ต ได้ทำงานมีประสิทธิภาพมากกว่ารัฐบาลนางสาวแพทองธารที่มีนายทักษิณอยู่เบื้องหลัง เห็นจากการ เคลื่อนไหว ในประชาคมโลกหรือในระดับนานาชาติ ให้สังคมโลก เห็นใจ ว่าประเทศกัมพูชาถูกรุกราน จากประเทศไทย แล้วก็มีทหารของกัมพูชาเสียชีวิต กัมพูชาจึงจำเป็นนำเรื่องนี้ ขึ้นสู่ศาลโลก ในขณะที่ ประเทศไทยรัฐบาลไทยของนางสาวแพทองธารนิ่งเงียบไม่เคลื่อนไหวไม่ตอบโต้ ใดๆทั้งสิ้น พยายามที่จะ อ้างว่าต้องการพูดคุย เพื่อ สร้างสันติภาพ ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชาสมเด็จฮุนเซนและพลเอกฮุนมาเน็ต มีมาตรการเคลื่อนไหวตอบโต้ ตลอดเวลา ตั้งแต่เรื่อง ตัดสัญญาณโทรศัพท์ตัดไฟ รณรงค์บอยคอตซื้อสินค้าไทย ไม่ฉายภาพยนตร์ไทย นำแรงงานกัมพูชากลับประเทศ สารพัด แต่ว่าในขณะเดียวกันรัฐบาลไทยก็ได้แต่แถลง บอกว่าไม่ได้ต้องการเนรเทศ แรงงานกัมพูชา เรื่องนี้เป็นเรื่องอันตรายที่ ประชาชนไม่เชื่อมั่นรัฐบาล ที่มาจากการเลือกตั้งรัฐบาลในระบอบประชาธิปไตยกลับเชื่อมั่นไว้วางใจ กองทัพ ถ้าความรู้สึกของประชาชนเป็นเช่นนี้ ก็จะเป็น โอกาส ที่อำนาจนอกระบบ จะเข้ามาแทรกแซง การบริหารประเทศได้ ขอเตือนรัฐบาลชุดนี้ พึงระมัดระวังป้องกันไม่ให้อำนาจนอกระบบ เข้ามาแทรกแซงการปกครองในระบอบประชาธิปไตย และภูมิคุ้มกัน ที่ต่อต้าน หรือป้องกันอำนาจนอกระบบได้ดีที่สุดก็คือรัฐบาล รัฐบาลต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง แค่ปรับครม.ไม่น่าที่จะ ต่อต้านหรือป้องกัน อำนาจนอกระบบได้ สิ่งที่รัฐบาลควรจะทำก็คือ ยุบสภา หรือลาออก ก็น่าที่จะแก้ปัญหาหรือป้องกันอำนาจนอกระบบได้ระดับหนึ่งครับ